รีวิว Optimum Nutrition Gold Standard หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Whey Protein Powder รายละเอียดผลิตภัณฑ์ Optimum Nutrition Gold Standard หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Whey Protein Powder เป็นเวย์โปรตีนที่ได้รับความนิยมและได้รับรางวัลมากมาย สำหรับกลุ่มคนที่ใส่ใจสุขภาพผลิตจาก Whey Protein Isolate ที่ช่วยควบคุมน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่น โปรตีนสูงคุณภาพ มีโปรตีนสูงที่สามารถช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ สูตรที่เหมาะกับลดน้ำหนัก มี Lactase อะมิโน กรัม แอน และ HydroWhey ที่ช่วยในการย่อยอาหารได้ดี สนับสนุนกระบวนการลดน้ำหนัก สารอาหารที่สามารถดูดซึมได้ดี มีส่วนผสมที่ช่วยในการดูดซึมสารอาหาร ส่งเสริมกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน ปราศจากน้ำตาลและสารให้ความหวาน ไม่มีการเติมแต่งด้วยน้ำตาล ทำให้เป็นเวย์โปรตีนที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดการบริโภคน้ำตาล เหมาะกับใคร คนที่กำลังออกกำลังกาย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมโปรตีนในการสร้างกล้ามเนื้อ คนที่ต้องการลดน้ำหนัก มีส่วนผสมที่สนับสนุนกระบวนการลดน้ำหนัก คนที่ใส่ใจสุขภาพ ปราศจากสารเสริมที่ไม่ดีต่อร่างกาย ความคุ้มค่าด้านราคา Optimum Nutrition Gold Standard หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Whey Protein Powder มีราคาที่คุ้มค่ามาก โดยต่อช้อนละไม่ถึง สามสิบ บาท ทำให้เป็นเวย์โปรตีนที่มีคุณภาพและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย พิกัดสั่งซื้อสินค้าของแท้ราคาถูกอยู่ใต้คลิปนะคะ